อวดเก่งดีนะ ก็เลยต้องมาขายน้ำหวานตากแดดตากลมอยู่แบบเนี้ย
ไม่ได้แบมือขอเงินใครใช้ไปวัน
นี่แกว่าฉันเหรอยายใหม่
นี่ใหม่ ทำไมแกชอบทำตัวมีปัญหา แกไม่ชอบอาย แกก็อยู่ของแก ไม่ต้องมายุ่งกัน
นี่พี่เอก ไม่อ่ะก็ไม่ได้อยากไปยุ่งกับแฟนพี่นักหรอกนะแฟนพี่นั่นแหละมายุ่งกับฉันก่อนอ่ะ
อุ้ย นี่ พี่ไปยุ่งอะไรเขาน้องใหม่พี่ก็อยู่ของพี่เฉยๆอะ น้องอย่ามาใส่ร้ายคุณพี่นะคะ
ต่อหน้าทำเป็นพูดดีลับหลังอ่ะก็ทำอีกอย่าง
ดูสิคะพี่เอก น้องสาวพี่เอกไม่ชอบอายเลยอะค่ะแล้วแบบเนี้ย อายจะอยู่บ้านหลังนี้ได้ยังไงล่ะคะ
ใหม่ ทำไมใหม่ไม่ชอบอาย อายเป็นเมียพี่ ก็เหมือนพี่สาวของใหม่นะ
นี่พี่เอกคือใหม่ไม่ได้
พอพอพอแกไม่ต้องพูดแล้ว และอย่าให้เรื่องแบบนี้นะ เกิดขึ้นอีก ถ้าเกิดขึ้นอีก เราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้
นี่พี่เอกรู้ไหม ตัวใหม่เองอ่ะก็ไม่ได้อยากจะอยู่นักหรอกนะไอ้บ้านหลังเนี้ย
งั้นแกก็ไปเลย พี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่า แกจะไปทำมาหากินอะไรได้
ได้ พี่เอกรู้ไหม ฉันไม่มีพี่อ่ะฉันก็อยู่คนเดียวได้
ปล่อยให้ใหม่เขาอารมณ์ดีเดี๋ยวเขาก็กลับมาเองแหละค่ะไม่ต้องไปตามหรอก อุ๊ยเดี๋ยว <laughs> นึกว่าใครที่แท้ก็คุณน้องนี่เองอะ เป็นไงล่ะ อวดเก่งดีนะ ก็เลยต้องมาขายน้ำหวานตากแดดตากลมอยู่แบบเนี้ย
คุณอายคะ ใครเหรอคะ
ก็น้องพี่เอกค่ะเจหมด เนี่ยนางอวดดีกับฉัน ก็เลยโดนพี่เอกไล่ออกจากบ้าน ก็เลยต้องมาขายน้ำข้างทางแบบนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ฉันก็ภูมิใจนะคะ ที่งานของฉันน่ะ ทำมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง แล้วก็ไม่ได้แบมือขอเงินใครใช้ไปวันๆ
นี่แกว่าฉันเหรอยายใหม่
โอ้คุณอายคะคุณอายคะอย่ามีเรื่องกันเลยนะคะอายคนแถวนี้นะคะเดี๋ยวใครเดินไปเดินมาเขาจะเห็นอย่ามีเรื่องกันเลยนะคะคุณอายเราไปกันเถอะค่ะ
อวดเก่งอวดดีแบบเนี้ย ก็อวดดีให้มันได้ตลอดแล้วกัน แล้วอย่าคิดจะกลับไปบ้านฉันอีกนะ
ไปค่ะคุณอาย โอ้เราด้วยค่ะคุณอาย มาเร็วจังเลยค่ะ
อายจะไปไหนอ่ะ
ไปจากที่นี่ไง
อายอย่าทิ้งพี่ไปเลยนะถ้าพี่ไม่มีอายพี่อยู่ไม่ได้
เรื่องของแกไหมล่ะ ตอนนี้แกก็ล้มละลายละ บริษัทก็ไม่เหลือ แถมบ้านก็กำลังจะโดนยึด ไม่มีเงินให้ฉันใช้แล้วเนี่ย ให้ฉันอยู่ทำไม
อย่าไปเลยนะอาย เดี๋ยวพี่จะออกไปหางานทำเพื่อหาเงินมาเลี้ยงอายเองนะ
ใครเขาจะรับแกเข้าทำงาน ถึงรับนี่นะก็ได้แค่เงินเดือนระดับพนักงานมันจะกี่บาทกันเชียว มันไม่พอค่ารองเท้าฉันหรอก ปล่อย
อย่าไปเลยนะอาย
ปล่อยฉัน คนไม่มีอะไรเนี่ย ให้ฉันทนอยู่ด้วยทำไม
อายอายอายกลับมาก่อน
ท่านประธานครับ มีคนมาสมัครขับรถแทนผมแล้วนะครับ
อืมโหพี่บัวไหล มันน่าเสียดายมากเลยนะพี่ พี่บัวไหลอ่ะทำงานอยู่กับฉันอ่ะมาก็นานแล้วอ่ะไม่น่าออกเลย
แม่ผมป่วยอะครับ ถ้าไม่จำเป็นผมคงไม่ลาหรอกครับ
อืมก็ได้ถ้างั้นพี่บัวไหลอ่ะเดี๋ยว ให้เขาเข้ามาเลยเดี๋ยวฉันสัมภาษณ์เอง
สวัสดีครับท่านประธาน
อ้าวพี่เอก นี่ พี่เอกอย่าบอกนะว่าพี่เอกอ่ะมาสมัครเป็นคนขับรถอ่ะ
ไม่ พี่ไม่คิดไม่ฝันเลยนะว่าพี่จะมาเจอใหม่ที่นี่ พี่ให้อายไปตามหาใหม่ อายบอกพี่ว่า
พี่เอก พี่ไม่ต้องเป็นห่วงยายใหม่หรอกนะ
อาย แต่ว่าใหม่อ่ะเป็นน้องสาวของพี่นะ เรามีกันแค่สองคนเอง
แต่ฉันน่ะเจอมันอยู่กับผู้ชาย แถมยายใหม่เนี่ยยังบอกว่าอย่าไปยุ่งกับมันนะคะมันจะไปอยู่กับแฟนเด็กมัน ใจแตกแบบเนี้ยอย่าไปสนใจเลยค่ะ
พี่เอกพี่รู้ไหมไม่อ่ะติดต่อพี่เอกอ่ะไปตั้งหลายครั้งแล้วแบบไอพี่อายนั่นแหละแฟนพี่อ่ะไม่ให้ฉันคุยกับพี่เลยอ่ะ
พี่ต้องขอโทษด้วยนะใหม่ที่พี่เห็นผู้หญิงคนนั้นดีกว่าน้องสาวของพี่คนนี้ ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้รักพี่เลย เขาทิ้งพี่ไปเพราะว่าพี่ไม่เหลืออะไรแล้ว พี่รู้แล้วแหละว่าเขารักพี่เฉพาะตอนที่พี่มีเงินเท่านั้น
พี่เอกพี่เอกอ่ะไม่ต้องขอโทษใหม่เลยนะพี่เพราะว่าเราสองคนอ่ะก็เป็นพี่น้องกันเอางี้ไหมพี่เอกอ่ะมาทำงานกับใหม่แล้วกันเนาะ
จริงหรือไม่
อืม อ่าเอาอย่างนี้ดีไหม ใหม่อ่ะจะให้พี่เอกอ่ะเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดดีไหม
อย่าเลยดีกว่าไหม พี่เป็นคนขับรถของน้องดีแล้ว เพราะว่าใหม่ก็ยังขาดคนขับรถอยู่ไม่ใช่หรอ
อืมมันก็จริงอ่ะ ขับรถ พี่เอกเอ้ยก็ได้ ขับรถนะ <laughs>